คลิปนี้คือการเล่นตัวละครตามฟิลเตอร์ใน RVEP ที่ 5 แล้ว และตัวที่เขาสุ่มได้ในวันนี้นั่นก็คือเทลแอนนาด ดูเหมือนหน้าเขาจะดีใจมากนะครับ เป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย สุดยอดมหากาพย์เทลอนาสเดี๋ยวเจ๊เทลจะเก็บให้หมดเองค่ะโอ้ยไอสัตว์ฮีโร่แต่ละตัวฝั่งตรงข้ามไอสัตว์ไอ้กูไม่น่าเกิดแล้วจ้าวันเนี้ย หน้าที่ของ carry ดีๆอย่างเราอย่างแรกเราก็ต้องบินไปเลนล่างก่อนนะคะ หรือว่าเล่น Abyssal Dragon ค่ะ และโชคดีจังเลยค่ะ พอดีว่าโรมมิ่งหนูอะนะรักหนูอะเนาะก็เลยเดินกับหนูไม่เดินกับเลนกลาง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโลมิงกูอยู่ไหนว่ามันมาเลนกลางไอ้สัตว์
เอายังไงคะจะ fight เปล่าคะนี่ไงหนูเทียวยิงซอยค่ะหนูซอยหนูซอยอ้าวเข้ามาครับป้อมแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะหนูแม็กจ๋าเรียบร้อยขอเก็บไปอีกหนึ่ง kill ว่าไงจ๊ะหนูวิบฮะเป็นไรหรือเปล่าจ๊ะโอ้โห flicker หนีเลยทีเดียวเหรอเนี่ยเอาว่าไงจ๊ะหนูแมวลิเลียน่า หนีไปดิเป็นไงหนูมี support สุดนี่ก็แบบนี้แหละค่ะ แล้วเมื่อไหร่ป่ากูจะฟาร์มเสร็จวะเนี่ยนี่ไงป่าเราฟาร์มเสร็จแล้วสงสัยป่าเราน่าจะรอเอามังกรนะคะเอาป่ากูเข้าไปทำไมวะเนี่ยเอาโอ้ยควายเฮียลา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 สวัสดีค่ะลิเลียน่าเดินมาแบบแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ
ฝากไว้ก่อนนะไอ้เฮียเอ้ย
ในเมื่อป่าเราบ้าฟาร์มขนาดนี้หนูก็ต้องมาเอามังกรแทนป่าแล้วค่ะ เพราะหนูมั่นใจว่าทีมเราจะต้องมาช่วยอย่างแน่นอนค่ะ พี่คะพี่หยุดตีกันพี่หยุดตีกันหยุดตีกันพี่หยุดก่อนพี่ฟังก่อน พี่ทีมกูอยู่ไหนไม่รู้อีก ในเมื่อ offlane ไม่อยู่เราก็ต้องเคลียร์เลนแทนนะคะฟอร์เรนหยุดฟอร์เรนหยุดหยุด ฉันไม่สนหรอกนะยาวว่าพวกหล่อนเป็นใคร แต่จงจดจำเทวนัสไว้ให้ดี อีฟอร์เรนมึงอยู่ในพุ่มอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ จดจำเทวนัสไว้ให้ดี แน่จริงก็เข้ามาฮะเข้ามาสิ นี่ข้าคือราชินีเทวอนาถจดจำเทวอนาถคนนี้ไว้ให้ดีนะ พวกหล่อน
แว่นแว่นกำลังไป เย้ แว่
จดจำเทวอนัสไว้ให้ดี จดจำเทวนัสคนนี้ไว้ให้ดี ไม่ว่าพวกเจ้าจะเป็นใครน่ะ แน่จริงก็เข้ามา เพราะข้ามีลัมเบอร์ เอาเลยลูกลัมเบอร์ เอาเลยลูกลูกกูจะตายแล้วลูกลูกลูก เทวนัสคนนี้น่ะฟาร์มมาตั้งแต่ต้นเกม เทวนัสคนนี้เนี่ยตึงแล้วของเยอะแล้ว เพราะว่าจงจดจำเทวนัสไว้ให้ดี แน่จริงพวกเจ้าก็เข้ามาเข้ามาให้หมด เอาไงจ๊ะหนูวิบเกือบตายนะครึ่งหลอดนะไม่ใช่ครึ่งหลอดเกือบหมดหลอดด้วยซ้ำเอายังไงฟอร์เรนติโนฮะเข้ามาสิมารับดิร้องเพลงดิร้องเพลงดิร้องไม่ออกก็ดีวายวายวายเป็นไงล่ะฮะฟาร์มมาทั้งเกมไม่เห็นเหนื่อยเลยเป็นไงจงจดจำเทวนัสไว้ให้ดีนะพวกหล่อนเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปก่อนนะไอสัตว์เดี๋ยวป้อมกูจะแตกเป็นไงล่ะไอพวกควายพวกโง่ไอสัตว์ปัญญาควายแม่งขี้แยกอยู่นั่นแหละตั้งแต่ต้นเกมทำของกูเยอะกูตัว late game เฉยๆนะแม่งถ้าตัวกูไม่ได้ late game กูฆ่าพวกมึงไปนานแล้วเฮียแม่งกูไม่ใช่แวนทูซิ่งด้วยกูคือเทวนัสดังนั้นจดจำเทวนัสคนนี้ไว้ให้ดี
เฮ้ยแล้วมึงจะฟรีไหมหาพ่อมึงอ่ะ
มาให้หมดจดจำเทลนัสคนนี้ไว้ให้ดีเพราะว่าตอนนี้เทลนัสคนนี้เกิดแล้วมาฉันจะกำจัดพวกหล่อนให้หมดเลยนะคอยดูโอเคตอนนี้กูขอหนีก่อนดีกว่ากูว่ากูอยู่ไม่น่าได้กูอยู่ตายแน่เฮ้ย
ท่านไหนท่านหญิงบอกว่าใครก็ได้เข้ามาให้หมด
จดจำเทลนัสไว้ให้ดีหมายถึงตอนเนี้ยพวกมึงจดจำ
โอ้ยฟอร์เรนโอ้
อ้อยมาแล้ว
กูไว้ก่อนกูขอเคลียร์ creep แป๊บ
ยฟอร์เรน
โอ้ยอ้อยโอ้ย
หนึ่งพวกมึงอย่าเพิ่ง เข้ามาเข้ามาเข้ามาไหนไหนพวกมึงก็มาแล้วเข้ามาดิเข้ามาดิเดี๋ยวมวยเสร็จเดี๋ยวเหล็กต่อเลยมา
โอ้ยฟอเรนโอ้ยอ้อยโอ้ยหนูแม็ก โอ้ย โอ
โอ้ย
พวก้มึงมา
ยโอ้ย
พี่ผมเจ็บ
เลยมวยเสร็จเดี๋ยวเหล็กต่ออะว่าไงจ้าหนูวิปจ๋าอุ้ยมาวัดแบบนี้ไม่ได้นะจ้าหนูแบบเนี้ยเร็วเกินไป 10กว่าชาติค่ะแบบเนี้ยหนูต้องตายเกิดตายเกิดไปอีกกว่าหลายล้านชาติเลยนะคะถึงหนูจะสามารถยืนวัดกับพี่ได้ตรงๆกันนะจ้าหนู
โอ้ยคีปโอ้ยคีปโอ้ย โอ้ยเทโอนัสโอ้ย
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยแบบนี้ต้องมวยเสร็จแล้วเดี๋ยวเหล็กต่อเลยนะจ๊ะงุยลัมเบอร์น่ารักจังเลยมีการโซนก๊อตให้ด้วยแบบนี้ปล่อยให้เทวนัสยิงก๊อตฟรีแบบเนี้ยจงจดจำเทวนัสไว้ให้ดีนะลัมเบอร์
เดี๋ยวอนาช่วยลำเบอร์
น้องแห่งนี้ไปคนดีไหมฮานาเชนังฉัน
ไอ้เหี้ยกูว่ากูอยู่นี่ไม่น่าปลอดภัยเลยเป็นไงจ๊ะฟอเรนเข้ามาดิมีตายเกิดนะเอาไงกูขอฟิกหนีก่อนละกันเพราะว่ากูคือเทวนัสจงจดจำเทวนัสไว้ให้ดีไม่มีใครเคยเคลียร์กลางให้เลย
ฉันจำในเรนดาก็ กูไปดีกว่าเย้ย
ลำบากเทวนัสคนนี้ตลอดเลยนะทีมเนี่ย
จะจดจำมึงไว้ไอ้เทวนัสมึงทำเหี้ยอะไรมาบ้างไอ้สัตว์
อ่าทุยไอ้เหี้ยน่ารำคาญชิบหายจดจำเหี้ยอะไรกูอยากลืมมึงชิบหายเลย
จงจดจำเทวนัส
โถยโง่เทวนัส
ควายเทวนาตายไปดิ
ตายแล้วดอกทอง
คนดีไหม
She my goober I love fusion motion I am baby blue How you she may get you How you now wish from อ๋อโอเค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 ได้ได้ได้
เฮ้ยอีอ้อยเกมจบแล้วหยุดร้องได้ละไอ้ควายเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ดิฉันได้ MVP จดจำเทอนัสคนนี้ไว้ให้ดีนะพวกหล่อนทั้งหลายไว้ข้าจะมาแก้แค้น <laughs>